นี่ครับ
อ่า
โหมดพาหนะ
อ่า
เดกะแคริเออร์
ใช่
เดกะ
แล้วมัน
อันนี้เป็นหัวหมาป่าปะ
แคเรีย เดกะ
มีสปอตไลท์ฮะ
เป็นหัวโลโก้หัว
หัวหมาเลยนี่แหละ
หัวหมา
หมาปะ
พี่หัวหมาเลยนี่แหละ
หัวหมา โลโก้ของเขา
อุตส่าห์เรียกให้เป็นหมาป่านะ
หมาเลยแหละพี่
โอเค
คืออันนี้จะเป็นโหมด
โหมดเบส
หมดฐาน
ฐานทัพ
โหมดฐานทัพ
ฐานทัพปะ อืม
โหมดฐานทัพ
ใช่ ใช่
อืม
เอาแล้วสายดมถามต้องกดตรงไหน
เดี๋ยวกูทำหัก
นี่ครับ
สวัสดี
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 ครับ
ครับยินดีต้อนรับสู่
ครับ
RoboCafe ครับ by ไทยคอน
บายไทยคอลเลกเตอร์ครับ
ครับผม
ครับผม
ครับ
อ่ะ
วันนี้
เดี๋ยววันนี้มาต่อ
ต่อ
เดกะเบสตัวสุดท้ายละ
ครับ
เดกะเบสตัว
ฮะ
คราวที่แล้ว
ใหญ่สุด
เนี่ยผมบอกว่าที่ถ่ายเดกะเบสตัวสุดท้ายเนี่ยเพราะเราจะได้ทำให้เห็น
อืม อ่า
เก็บ
ว่ามันเก็บเดกะโรโบยังไง
อ่า
อ่า
แล้วก็เก็บเดกะวิงยังไง
อ่า
อ่า
ถ้าเกิดว่าเอาเดกะเบสมาทำก่อน
อ่า
อ่า
แล้วไม่ได้ทำ
เด็กกับวิง
เดกะวิง
จริงเดี๋ยวต้องมาทำ
อ้าว
เดี๋ยว
ใหม่
เดี๋ยวมันต้องมาย้อนใหม่ไงเพราะฉะนั้นเอาเลยทำเดกะวิงก่อนแล้วก็เอา
ย้อนใหม่
อ่า
มาใส่
ครับ
ในเบสให้ดูตอนนี้
ใช่ อืม
ฮะ
วันนี้เดกะเบสจะเป็นงานกล่อง
อืม
เดี๋ยวให้พี่เอกเป็นคนอุ้ม
อ๋อ
ไม่ได้อุ้มธรรมดานะอุ้มแล้วเขย่าเลย
อืม
อุ้มแล้วเขย่า
อุ้มแล้วเขย่า
เฮ้ย
นี่พี่
โอ้โหหนัก
นี่ครับ
พอดีตัวนี้เป็นงานกล่อง
หนักอยู่นะ
โหหนักอยู่
เดี๋ยวแกะเลย
หนักอยู่ครับนี่นะฮะ
โอเค พี่เปิดเลย
เปิดเลยนะครับ
เปิดเลยครับ
เปิดเดี๋ยวผมยืนหน่อยเปิดเอียงก็ได้ อย่างนี้ก็ได้
ต้องแงะสวยๆไหม
ไม่ต้องหรอก กล่องมันไม่สวยละ
อันนี้คู่มือครบ คู่มือครบ
ขาดอย่างเดียวครับคนซื้อ
<laughs> ใครสนใจติดต่อซอย99ถอย
ครับผม จ้ะมาเลยจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกรังถาดไข่
รังไข่
ถาดไข่
ตัดไข่
พี่สงสัยไหม พี่สงสัยไหม
ใส่ตรงไหนครับ
สงสัยเรื่อง
ทำไมเขาเรียกถาดไข่
ถาดไข่เพราะมันเหมือนรังไข่
เหมือนรังไข่แล้วทำไมไม่ใส่ไข่ทำไมมาใส่หุ่น
เหมือนในถาดใส่ไข่
ก็มันล็อกไว้กันกระแทกในตัวหุ่นนี่แหละครับ
ต่อ พี่เอกก็ตอบนะ
นี่ ครับนั่นหน้า
อย่างนี้ พี่เอกหมุนก่อน
ครับ อย่างนี้ ในโหมดพาหนะ
หมดยาน
มันต้องยกไว้
โหมดยาน
หมดยานต้องมีขึ้นมา
อ้าว ครับอุ้ย นี่ครับ โหมดพาหนะ เดกะแคริเออร์
ใช่
เดกะ
แล้วมันจะ
อันนี้เป็นหัวหมาป่าปะ
แคเรีย เดกะ
มีสปอตไลท์ฮะ
เป็นหัวโลโก้
หัวหมาเลยนี่แหละ
หัวหมา
หัวหมาปะ
พี่หัวหมาเลยนี่แหละ
หัวหมา โลโก้ของเขา
อุตส่าห์เรียกให้เป็นหมาป่านะ
หมาเลยแหละพี่ อันนี้คือโหมดที่พี่เอกบอกเป็นรถ
โหมด
อ๋อหมดยาน
แคเรีย
มันต้องใช้โหมดเนี้ยใน
อืม
ในการ
การปล่อย แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาใส่ให้ดูว่า
อืม
เวลาจะเล่นกับหุ่นนะ มันเล่นยังไงแต่เดี๋ยวเราแปลงร่างให้ดูก่อน
ครับ
อ่า ก็คือฐานตัวนี้แปลงร่างเป็นหุ่นได้ด้วย
คืออย่างนี้
เป็นฐาน
เดี๋ยวเราเป็นฐานก่อน
อ่าเป็น
เราทำเป็นฐานก่อน
เป็นฐาน
อ่า
ครับ
คือพอมันมาแล้วมันจะเป็นโหมดรถไง
อ่า
ฮะ
เพราะฉะนั้นไอ้นี่แปลงไม่ยาก กดจึ๊กก่อน กดจึ๊กก่อน กดละอะไร ยกขึ้นมาใช่ สวิตช์มันจะอยู่ตรงหัวเข่าด้านขวา
อืม
อันนี้เอาด้านซ้ายโทษทีด้านซ้าย
มันเหมือนปิ่นโตเลยว่ะ
ปิ่นโตก็ได้พี่
<laughs>
คือ ดึงไว้ ดึง
ดึงอึ๊บ
โอเคเห็นป่ะ
โอเค
คืออันนี้จะเป็นโหมด
โหมดเบส
หมดฐาน
ฐานทัพ
โหมดฐานทัพ
ฐานทัพปะ อืม
โหมดฐานทัพ
ใช่ ใช่
อืม
แล้ว
หมุนให้ดูรอบๆอืม ทำไงต่อ
นี่จะมีคนทำงานอยู่ข้างในนี้นะครับ
อืม
แล้วที่บอกลูกเล่นมันอะ ที่มันจะเก็บอะคือมันจะเก็บพวกพาหนะอยู่ในนี้ นี่มันจะเก็บพวกพาหนะอยู่ในนี้ นี่ นี่
อืม
แต่โหมดนี้ง่ายโหมดนี้ง่าย
อ๋อ
โหมดเนี้ยถ้ามันเปิดออกมาอย่างเงี้ย ได้ไหมพี่
ได้ครับ
อืม
โหมดนี้ง่ายถ้ามันเปิดออกมาอย่างเงี้ย ตัวที่มันจะอยู่เนี่ย ที่มันปล่อยออกไปได้เลยเนี่ยคือเดกาวิง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวลองเอาเดกาวิงใส่ก่อนเลย
บังพี่เอก
อ๋อไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ทางนี้หน่อย อันนี้อ่า
นี่นะครับเด็กก็วิ่งตามตำแหน่งเดิม
อ๋อ แล้วไอ้ตัวนี้อยู่ไหนอ่ะ
ตัวนี้อยู่เบอร์2
เบอร์2อยู่ข้างล่าง
ต้องพับขึ้นดิ
ต้องพับขึ้นพี่
พับปีกขึ้นใช่ไหม
ถูกต้อง
แล้วก็ใส่เข้าไป
ครับ
ใส่เข้าไปใช่ถูกต้องพี่
อ๋อ
นี่เบอร์3
อ๋อมันมีเบอร์ให้อยู่แล้วป่ะ
ใช่ใช่ใช่
นี่นะครับเบอร์3ต้อง มีจอยให้มันติดกัน
อืม
ถูกแล้วพี่ นี่นะเดี๋ยวแป๊บนึงพี่ เบอร์3ต้องเป็นรูปแบบอย่างนี้นะ
คือต้องหักลำก่อน
คือเดิมเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ก็คือหักลำก่อน
ครับ
เดิมเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
อืม
เสร็จปุ๊บเนี่ยถ้าของเล่นรุ่นใหม่เนี่ย
อืม
มันจะมีกลไกคือการพับใช่ไหม
เออพับอันนี้
แต่
ใช่
ไม่มี
อันนี้มันคือเซนไต
เออ
มันก็ต้องแยกออกมาเหมือนที่พี่เอกทำให้ดูเมื่อกี้แล้วมันจะมีจอย
ฮะ
อืม อ่าอ่า
ประกบกันเข้าไป
ประกบกัน
อืม
ปึ้ง
ชึบ
ทำไมไม่ใส่บานพับมาให้สักหน่อยนะ
เป็นเบอร์3
ส่วนเบอร์4กับเบอร์ 5
เบอร์4 เบอร์5
ข้างซ้ายข้างขวานี้ป่ะ
ใส่ได้เลย
ครับ
อืม
แต่ด้านไหนก็ได้เบอร์4เบอร์5
แล้วก็ปิด
อย่างนี้
อื
นี่นะครับ
อย่างนี้
ม
พี่
ถ้าอย่างนี้จะสวยอึ๊บ
อันนี้คือ สมมติเราปิดลงมา
ติดอะไรเนี่ยมันต้องเอาล่างลงก่อนนะ
พี่เอาล่างลง
เดี๋ยว ไอ้นี้มันติดอะไรอ่ะปืนติด
อ๋อพี่ต้องใส่อ๋อตัวนะครับ เดี๋ยวนะฮะ
ต้องใส่ข้างใน
ต้องอย่างนี้ครับ
พับปีกลงอ่ะ
อ๋อพับปีกลงอีกครั้งอ๋อ
พับปีกลงอย่างนี้
อ๋อ พับผิดเมื่อกี้
โทษที
ครับอ๋อ
แต่พี่ลองดันดู
ได้
โอเค
เดี๋ยว ต้องอยู่ในถาด
อุ้ยบัง
ต้องอยู่ในถาด
แล้วก็ อย่างนี้นะ มันก็คือ เดกะวิง
อยู่ใน
มันก็จะเก็บ
อยู่ในเก็บ
ฐาน
อยู่ในฐาน
เดกาเบส
เดกะเบส
ใช่ แล้วเวลามันปล่อยเนี่ย ในเรื่องเนี่ยมันจะปล่อยออกจากฐานอย่างนี้เลย
อืม
โดยที่มันไม่ต้องยกเป็นรถโดยที่มันไม่ต้องเปลี่ยนเป็นรถ
ไม่ต้อง
อืมอ๋อเพราะมันบินออกไปได้เลย
เพราะมันบินออกไปได้เลย เดกะวิงเนี่ยมันจะมาตอนหลัง
อ๋อ
มันก็จะพุ่งฟู
ใช่เดี๋ยว
ก็คือเปิดปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็บินออกไปพร้อมกันห้าลำ
ใช่พี่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราปล่อยยานออกไปก่อน
โอเค
ได้
ด้านพี่ฟงก่อน พี่ฟงปล่อยยานออกมาก่อน
อันนี้นะ
ครับ
กดตรงไหนต้องกดตรงไหนปะ
ตรงนี้ไม่ต้องกดครับ ก็นะครับ
ดึงออกมาได้เลย
เอาแล้วสายดมถามต้องกดตรงไหน
เดี๋ยวกูทำหัก
นี่ครับ
เฮ้ยไม่ใช่อันบนดิ
อ่ะ
เดี๋ยวนี่อันบนก่อนนี่
อ่า
เจอแล้วเว้ย
ปล่อยเลยพี่ปล่อยออกมาเลย
เอาอันนี้ก่อนดีกว่าอึ้ง
ข้างล่าง อืม อันนี้ก็ต้องคือแบบ
กลางปีก
กลางปีกเนาะ
แล้วก็ปล่อยออกไป
มันพุ่งไปแล้วก็กลางปีก
ส่วนอันนี้
อ่ะเปิดได้เลย
เราก็ปล่อยออกมาปึ๊บ
ก็บินออกมาฟู
แล้วมันก็พับโชะ
อืม
โชะ เป็นยานบินออกไป
แล้วก็เปิดด้านหน้านะ
แล้วก็เอามันบินออกมา โชะ
อืม
ทีนี้ เดี๋ยวเอาเดกาโรโบ ที่เป็นร่างแยกใส่ แล้วเดี๋ยววิธีการปล่อยเดี๋ยวปล่อยให้ดู อย่างนี้นะ ใส่เข้าไปก่อนนะอันนี้ใส่เข้าไปเลย
สี่
เป็นห้า อ๋ออันนี้สี่
อ่า
อืม เป็นห้า
อ้าว
อ๋ออันนี้สี่
อ่า
อืม
อันนี้ก็พับ
นี่พับไปก่อน
อืม
แล้วก็ปิด อันนี้ก็คือ เก็บได้เหมือนกัน
อืม
แล้วก็ มันจะปล่อย เวลามันจะปล่อยเป็นรถเนี่ย มันจะต้องในเรื่องใช่ป่ะพี่ในเรื่องมันยังไงนะในเรื่องจะวิ่งมันจะขยับใช่ไหม
ในเรื่อง ในเรื่อง มันจะเป็น ใช่ครับในเรื่องมันจะบางทีมันก็มาเป็น
มันจะขยับใช่ไหม ปึ๊บอย่างนี้
โหมด carry
อ๋อโหมด carry มาเลย
โหมด carry โหมด carry ก็ปล่อยได้เลย
เพราะฉะนั้น ถ้าเราจะทำให้มันไอ้นี่ลงก็คือมันจะมีสวิตช์ดึงตรงนี้ สีดำ
ตรงนี้เหรอ
ใช่
ครับ
ดึงออกมาเหรอ
ดึงสองอันนะ
ดึงเบา
ให้มันล็อกกึ๊บ เสร็จปุ๊บแล้วก็ยกมันลงไป โชว์
อ๋อ
อ่า
แล้วเราก็พับมันเก็บไปเหมือนเดิม
ครับ
ทีนี้
อ๋อ
เวลามันปล่อย อ่ะพี่เอกปล่อยได้เลย
มันปล่อยได้เลย
ด้านนี้ก่อนด้านนี้จะเห็น
ครับผม อ่ะงั้นเราปล่อยเบอร์หนึ่งก่อน
อืม ปล่อยเบอร์หนึ่งก่อน
อุ้ย พี่ฟงเปิดเลย อ่า
อย่างนี้
ตึง
เสร็จปุ๊บมันจะมีสะพานเดี๋ยวพี่
อ๋อมี
เดี๋ยวมันจะมีลิ้น
มันจะมีลิ้น
ลิ้น
มันจะมีลิ้น
มีลิ้น
นี่
จะมีลิ้นนี่
อ่า
ที่
แล้วก็รถก็วิ่งลงมา
อ่า
พี่บอก
อ่า
ไอ้นี้ให้ดูก็คือมันมีลิ้น
มันมีลิ้น
เฮ้ยเดี๋ยวติด อื
อ่า
อย่างนี้
ม
ใช่ไหม
ใช่
อ่า
ส่วนข้าง
ครับ
โอเค
นี้อาจจะข้างนี้จะเห็น
ข้างนี้
เอาข้างนี้ก่อนข้างนี้ก่อน
ข้างนี้จะเห็น
นะ
โชว์
อ๋อก็มีลิ้น
โชว์
มีลิ้นเหมือนกันพี่
มีลิ้นเหมือนกัน
มีลิ้นเอาลิ้นออกมา
ดึงได้
อ่าวิ่งออกมา
สองข้างเหมือนกัน
อ๋อ
ด้านนี้เหมือนกัน
สองข้างเหมือนกันอ๋อ
ชึบ อันนี้มีลิ้นเหมือนกัน
มีลิ้นอีกอืม
ใช่ แล้วก็ไหลมา นี่อย่างนี้ สองข้างเหมือนกันนะ
อืม
อืม
สองข้างเหมือนกัน อันนี้มีลิ้นเหมือนกัน
มีลิ้นเหมือนกัน
อ่า
แต่พอปล่อยออกมาเสร็จปุ๊บแล้วมันบินไงมันเป็นยาน
มันเป็นยานไจโรคอปเตอร์
อ๋อ
<laughs>
มันปล่อยได้ทั้งสองแบบนะครับ
ใช่
ไม่ว่าจะเป็น base หรือว่าเป็น
เฮ้ยมาโค้ดอย่างนี้มันก็ดูเท่ไปอีกแบบเนาะ
โหมด carry
ใช่
ครับ
ใช่ไหม
ใช่
โค้ดตอนที่มันกำลังไหลออก
ครับ
กำลังจะออกอ่ะ
มาจาก
ใช่ครับโชว์
ออกจากยานเนี้ย
ใช่ใช่
ลิ้น
เนี่ย
โชว์ลิ้น
อืม
อย่างเงี้ยโชว์ลิ้น
ครับ
ไหนพี่โชว์ลิ้นอ๋อไม่ได้ต้องเปิดแมส
อยู่ใต้หน้ากาก
ก็เหมือนนะ
<laughs>
<laughs>
อ่ะ อันนี้คื
อ่า
อลูกเล่นของมันที่เล่นกับตัวหุ่นได้อันนี้เพลิน
อืมเพลิน
ครับเพลิน
ไอ้ที่
เพลิน
เพลิน
มีฐานนี่อะไรอะเพลินมันจะเหมือน
เพลิน
เพลิน
แบบ
เออ
ลักษณะเหมือน ลูกรถของพวกอะไรนะโ
โทมี่โทมิ
โทมิ
ทมี่โทมิก้าอะไรพวกเนี้
ก้าโทมิก้าที่มัน
มิกา
ย
มีตู้เก็บแบบ
ใช่
ลูกเล่นนิด
ใช่ถูก
ใช่
ๆอืม
ต้อง ก็เพลินไปอีกแบบหนึ่ง
อืม
ครับ
เสร็จปุ๊บเราปล่อยมันออกไปหมดแล้ว
อ่า
เก็บเก็บเก็บ
ทีนี้ ถึงเวลาที่มันจะออกมาสู้ ใช่ไหมถึงเวลาที่
ใช่
เวลา
DekaBase มันจะออกมาสู้
เพียงผำ เพียงผำ
เก็บเก็บลิ้นก่อนเก็บ
เอาเก็บลิ้น กดลงไปเลยพี่กดลงมาเลย ถึงเวลาที่มันจะออกมาสู้ปึ๊บมันก็เป็นร่างนี้มาก่อน
อืม
แล้วมันทำไงนะพี่แปลงเป็นหุ่น
แปลงเป็นหุ่น ในโหมดระบบเงียด
ปึ๊ บ
เดี๋ยว
เลี้ยว
ดิฟดิฟ
เดี๋ยว มันก็ตั้งขึ้นมา
ตั้งขึ้นมา
ปึ๊บ
โชว์
โชว์ นี่นะครับ
พี่เอกหายไปเลย
ตั้งขึ้นมา <laughs> ไม่เป็นไร
พี่เอกหาย
อ่า
เราก็กางตัวนี้มันลงมา
ยังไงต่อ
ได้พี่ นี่มากดตัวนี้
นี่ครับ
เป็นหัว
กดตัวนี้
โชว์
อ๋อ
แล้วก็เปิด ทีนี้ ตรงมือมันมีลูกเล่นใส่พี่
แขน อ่าเคยเห็น
ครับ
ตรงมือมันมีลูกเล่นใส่
ตรงนี้นะครับ
อ่า
เรายกมันขึ้นมานะครับ
ถูกต้อง แล้วก็ต้อง
ยกขึ้นมา
มันจะลงล็อกพอดีเลยนะ
อืม อืม
งอหมุนนิดนึง
แล้วมันจะลงล็อกพอดีเลยซ้ายขวาเหมือนกัน
แล้ว อ๋อแล้วมันล็อกเกลียวแขนเข้าไปเลย
ใช่ใช่พี่หันให้ดู
ให้ ผู้ชมดูอ่ะ
เดี๋ยวผมไม่นี่ก็ได้
ได้
อืม
อย่างนี้นะปึ๊บ เห็นไหม
อืมอืม
แล้วก็ยกขึ้นมาอย่างนี้นะ
อ่ามันจะเข้าปึ๊กพอดีแล้วก็บิด
แล้วก็บิด
บิด
แล้วเดี๋ยวมันจะเข้าล็อกของมันเองแต่อันนี้ยังไม่เข้า
มาเดี๋ยวพี่ดูให้
อ่า
อย่าดื้อสิลูก
กำลังถ่ายคลิปอยู่อย่าดื้อสิลูก
อย่าดื้อสิลูก
อ่า
เข้าละเข้าละ
เข้าละ
โอเคก็จะเป็นอย่างนี้มือ
อืม
ลูกเล่นของมันคือการดึงมาแล้วแบบใส่
ดึงมา แล้วบิด
อันนี้ถอดออกมาเองได้ไหมก็ได้อยู่นะ
ได้ครับได้อยู่
ได้อยู่พี่ได้อยู่
อ๋อแต่คือเหมือนเข้ามาแล้วก็ให้เราบิด
ตัวนี้มันเป็นที่เก็บมือ
ครับ
อืมก็คือแค่ที่เก็บมือ
ใช่ที่ระวังเลยนะมือนี้ชอบหาย
ครับ
อืมเพราะมันหลุดได้เนาะ
ถูกต้อง
ครับ
แล้ว DekaBase อะ ไม่ใช่ว่าขยับได้แค่นี้อย่างเดียวนะ ไม่ใช่ขยับได้แค่นี้อย่างเดียวนะพี่
ยังไงได้มั่ง
มันขยับออกงี้ได้ด้วย
เออ
เอาไว้ให้ทำแขนตรง
ทำอะไรท่าอะไรอะ
ห้าบิน
เพราะมัน
เอ้ยทำไมไม่หักแบบนี้
ทำแขนตรงไม่ได้ไงพี่
เดี๋ยวมันดูไม่เหมือนเป็นแขนใช่ไหม
มันติดขาไง
อ๋อ
ได้ไหมพี่ นี่
อืม
แล้วก็ยกมานิดนึงกำลังสวยนะ
อ่า
เนี่ยเรียบร้อย DekaBase ใหญ่อยู่
แถว
ใหญ่ใหญ่
ใหญ่อยู่
หลบให้
อย่าอยู่
พี่ออกกล้องมา
มีสองอย่าง ที่มีปัญหาคือมือชอบหายกับตัวชอบเหลือง
อืม
อ๋อ
มีแค่นั้นแหละ
โอ้ยแต่นิ้วนี้ขาวมากเลยนะ
ตัวเหลืองปกตินะ
ตัวนี้ขาวจั๊วะเลย
ครับตัวนี้ขาดจั๊ว
ขาวจั๊วะเลย
น้ำหนักได้อยู่
ได้อยู่ครับ
ได้อยู่แล้วซีรีส์นี้ที่ว้าวเนี่ยตอนที่ออกมา
แล้ว
ก็ว้าวอีกเรื่องนึงก็คือมันเป็นเดกะเบสนี่แหละพี่
ใช่ครับใช่ใช่คิดถึงเลยดูแล้วคิดถึงเลยว่าเอ้ยมันมีฐานมาแล้วด้วย
ใช่ไหมนึกออกไหมพี่ ตอนนั้นอ่ะ ใช่ ถูกต้องถูกต้อง
อืม
มันมีฐานมาอีกแล้วแล้วตรงนี้ เหมือนสำนักงานใหญ่เหมือนเป็นสำนักงานเป็นตึกเป็นออฟฟิศ
อ๋อเป็นออฟฟิศออฟฟิศ
เป็น
เป็น
ออฟฟิศ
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 ทำงาน
ออฟฟิศทำงาน
อ๋อใช่ใช่ใช่เหมือนเป็นหน้าต่างนะหน้าต่างออกไปดูปฏิบัติการ
หน้าต่างใช่ใช่ครับ
แล้วพี่ดูหน้ามันเนี่ยพี่ดูหัวมัน หัวมันอะ มันเป็นเหมือนหัวหมาเป็นหมวกกันน็อกหัวหมา แล้วแม่งมีไอ้นี่ด้วยนะ
มีไมโครโฟน
แม่ง มีไมโครโฟนให้พูดด้วย
เออ
<laughs>
แม่งโคตรเท่เลยอะ
เฟี้ยวมาก
สวยนะเดกะเบสสวยนะ
สวยครับ
เออเออมีไมโครโฟนจริง
มีไมโครโฟนหัวหมาถึงแม้ว่าตอนช่วงหลังๆอ่ะเซนไตอ่ะ
อืม หัวมา
เด็กจะไม่ค่อยเด็กรุ่นใหม่จะไม่ค่อยอินกับฐานแล้วก็เถอะ
อืม
อืม
แต่ผมสำหรับเราดูแล้วมันก็ยังเป็น
รุ่นเรายังติด
มันก็ คิดถึงอยู่นะ
ใช่ครับคิดถึง
ติดฐานอยู่ใช่ไหม
คิดถึงที่เป็นฐานอะไรเงี้ยเพียงแต่ว่า
คิดถึง
มันอาจจะเอาหุ่นอะ มารวมในฐานไม่ได้
อืม
อืม
แต่ คอนเซปต์เดิมที่มันยังอยู่เนี่ยก็คือฐานเนี่ยแปลงร่างเป็นหุ่นได้
ครับเด็ก อ่าใช่ครับ
อืม
อันนี้แหละคอนเซปต์เดิมของมัน
ครับตัวนี้สารพัดประโยชน์จริงๆ ใช้ตั้งแต่ต้นเรื่องยันท้ายๆเรื่องเลยนะฮะมันออกมาตอนต้นๆแล้วก็ท้ายๆ
อืม อ๋ออันนี้ออกมาตั้งแต่แรกๆเลย
ใช่ครับใช่
ใช่แต่ว่าตอนหลังอาจจะไม่ได้ตอนหลังในเรื่องอาจจะไม่ได้ใช้เดกะเบสสู้เท่าไหร่
เด็ก
อ๋อ
จะเป็นซูเปอร์
จะเป็น
ซูเปอร์เด
เดกะกับ
ซุปเปอร์
กา
เดกะวิง
ครับ
อ๋อ
จะออกเยอะหน่อย
อ่า
อืมอืม
แต่ช่วงที่มันออกมากลางๆเรื่องก็ว้าวอยู่เหมือนกัน
ครับผม
ก็น่าจะครบถ้วนอยู่คลิปนี้
ครับ
สำหรับเดกะเบสสำหรับซีรีส์เดกะเรนเจอร์เลย
ซีรีส์เลย
ซีรีส์เดกา
สำหรับซีรีส์ Dekaranger เลยแต่ว่ายังติดเดี๋ยวขอติดไว้ก่อนตัวหนึ่ง
อืม
บาร์บักกี้
เดกาเนี่ย
บาสบักกี้อ๋อครับ
อ๋อ
บาร์บักกี้ยังหาครบมาไม่ได้แต่
อืมอืม
อืม
ว่าเอาหลักๆก่อนบาร์บักกี้มันเป็นของ movie
อ่า
อืม
มันเป็นของ movie
ตัวเสริมใช่ไหม
ตัวเสริม
อันนี้เราทำของซีรีส์จบละน่าจะครบถ้วนกระบวนการ
ของซีรีส์ในหนังขบวนการ อืม
ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับ
ครับผมที่
ครับผม
แล้วก็ยังไงก็ฝากดูคลิป
ช่อง
เดกานี้ด้วย
ครับ
ครับผม
เดี๋ยวเราทำเรื่อยๆแหละเดี๋ยวมีอะไรมาใหม่ก็
ครับ
ใกล้
<laughs>
เรามีอะไรมาใหม่เดี๋ยวเราก็จะทำให้
ใช่ แฟนๆได้มารับชม
คน แฟนๆแฟนๆได้มารับชมกัน
ครับ
ครับ
งั้นวันนี้คลิปนี้งั้น จบงั้นวันนี้จบคลิปนี้แค่นี้แล้วกัน
ได้ครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ